สวัสดีพี่
ครับ
ป๋าอยู่ไหม
อยู่ครับ
ไหน
ว่าดูดัน
อ๋อ
อะไรเล่น
โอ้ สวัสดีป๋าสวัสดีครับ
เอาอย่าง
สุดหล่อสุดหล่อ
อืม
โอ้ยังหล่อเหมือนเดิม
เนี่ย
มาซื้อฟัน แมคโครเจ้ายักษ์เขียว งง
โอโกเบ
งง งง
โกเบสองร้อย เออ โกเบสองร้อย
โกเบสองร้อย
เอาฟันอะไรมา
แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันใส่บุ้งกี่อะไรนะ เดี๋ยวผมมี
ดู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 รูปมันก็
มีรูปให้ดูอยู่
เออดูรูปก็รู้
อ่า เดี๋ยวให้ดูรูป เอาอ่ะ นี่ลูกน้องถ่ายมาให้ดู เอา
ไว้ดูด้านข้างว่า
โอ้ มันถ่ายมาอย่างนี้เนาะ
อืม
เอา เป็นน็อต
น็อตหกขุนหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
อืมคงใช้ใช้ใช้เหงือกโกเบนั่นแหละเนี่ย
ใช่ไหม เนี่ยน็อตเนี่ย
เออ
ดูออกไหมป๋า เอาให้ชัวร์นะ
อืมนี่ก็ถ่ายแค่นี้มันต้องถ่ายด้านข้างนี่
ฮะ ถ่ายด้านข้างเหรอ ว่ามันตรงหรือมันเว้าใช่ไหม
ใช่ บางทีมันก็เอาเหงือกของโกโคมาตุใส่
ก็นั่นน่ะดิ พอพอจะวัด
โอ้ยวันนั้นเจอ ลูกค้าซื้อมาร์กเอกมาแม่งเอาปุ้งกี่ทีซีสองร้อยรุ่นหนึ่งให้
บอ
เออไปคนละเรื่อง
ก็นี่ไงข้างบน ข้างบนมันตรงไงไหม
นะ
หรือต้องถ่ายข้างเหรอ
ข้างบนมันตรงทั้งคู่
มันมันก็ตรงหมดนั่นแหละ
ข้างบนมันตรงทั้งหมด
ต้องถ่ายข้างใช่ไหม
ใช่ แต่น็อตน็อตหกขุนหรือเปล่า
น็อตใหญ่น็อตเล็กอ่ะ
ใช้ใช้กี่ตัว
ห้า
เอาเอาแบบขุดหินหรือว่าเอาแบบ
อืมยาวอะไร
ดิน
เอาเอาธรรมดา
มันยาว ยาวเท่ายาวเจ็ดเซนเหรอ
ฮะ
มันยาวเท่าไหร่นี่เมื่อกี้อ่ะ
กว้าง
แกะกว้างเจ็ดเซน
เจ็ดอะไรเก้าหรือเปล่า แปดเก้าเก้า
เก้าเก้า
ไอ้มันมีฟอสด้วยให้เอาสตินให้สตินเล็กใช้ฟอสมันทนแน่นอน
ผมซื้อไปใช้แล้ว ผมซื้อไปแล้ว
ฟอส
เออ ทนอยู่
ที่มันไม่ไม่พ่นสีนั่นนั่นแหละ
ใช่
เกรดสูง
เดี๋ยวไปดูหน่อยดิ
เออ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิป ทีมงานนะครับ เพราะว่ามาพาลูกมา สอบ
ไม่ใช่แล้วเก้า
มีไหม ตัวไหน ประมาณเก้าเซนนะ
เก้าเหรอจากไหนผมเห็นไม่ชัด
นี่ เจ็ดแปดเก้า
จากสุดจากสุดถึงสุดเหรอ
อ่า ศูนย์อ่ะ แล้วเท่าไหร่
อันนี้สิบครึ่ง
สิบอ่า
สิบเอ็ดนู่นนะ อันนี้ก็สิบเนี่ยไม่มีเก้าหรอก
ใช่ไหม
อืม
นี่ไง
อันนี้
ตัวนั้นไง
นี่เกือบสิบ
เออ ตัวนั้นแหละ เกือบสิบอ่ะ
หืม
ก็มันเกือบสิบไง
อ๋อมันเกือบสิบตัวนี้อ่ะ
ครับ
ใช้ใช้ใช้ของแก๊สนั่นนี่หนึ่งยูใช้หนึ่งยู
เออ น่าจะใช่ตัวนี้แหละ ฮะ ใช่ไหม
อืม
น่าจะตัวนั้นแหละ เพราะว่ารูมันเล็กอ่ะ
รูเล็กใช่ไหม
อืม
อ่าหกหุนน็อตหกหุน
น่าจะน็อตเล็กอ่ะ ตัวนี้ดูไปแล้วนี่
อืม
เนี่ยให้ดูอ่ะ เนาะ ผมว่าน็อตเล็กนะ
อืมก็ไม่แน่ใจครับมันถ่ายไปนั้น มีใช่กว่านี้ไหม
ไม่มี
มีสองรูปถ่ายมาสองรูปไหมนะ
ครับ ถ่ายมาแค่นี้
เก้ามันก็น่าจะมีนะเดี๋ยวลองดูวัดชัวร์นะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ถ้าวัดตรงนี้
นี่เท่าไหร่
มันก็เก้ากว่าเกือบสิบอ่ะ
เออ นี่แหละ
จะใช้แบบไหนฟันไหน
ฟันนี้แหละ
ฟันแบน
ใช้ฟันแบนนี่แหละ
อ๋อหนึ่งยู
Made in China
หนึ่งยูกี่กี่ฟันครับห้า
ฮะ ห้า ห้า ห้าฟัน
สองสาม
ได้แล้ว
สี่
อันนี้ล่ะ เหมือนกันไหม ทอดเหรอ
ห้า
เหล็กอะไร เหล็กฟอสเหล็กฟอสอะไร
อืมอ๋อตรงนี้สิบกว่าเลย
ไม่ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า แล้วตัวนี้ล่ะ เท่าไหร่ อันนี้สิบเหรอ
นี่ก็เก้าครึ่ง
ฮะ
แบบนี้ไม่แค่นี้ใช่ไหมล่ะมันสุดแค่นี้ล่ะหรือเอาแค่นี้ได้ขอบโกเบมั้ง
ส่วนมากนี่ถ้าซื้อไป
ลอง
ถ้าซื้อแบบนี้ส่วนมากจะผิด
เออใช่สมมติจะผิด
เนาะ
ต้องให้เพื่อนถ่ายด้านข้างมาแล้วก็ดูน็อต
ครับ
ลองให้เพื่อนถ่ายใหม่ก็ได้แล้วส่งมา
เดี๋ยวโทรไปหาก่อน
จะได้ไปไม่ต้องเสียไปเที่ยว
ครับ
มันไกลเด้
นั่นแล้ว ก็ส่งไปใหม่แล้ว
ใช้ของเหล็กใช้ของเหล็กฟอสหรือเปล่าอย่างเงี้ย
แต่ของโกเบแหละ เออ นี่ มันก็น็อตก็เล็กเหมือนกันเนาะ
น็อตเล็กเหมือนกันน็อตหกหุน
เออนี่ตัวนี้แหละ ผมว่าตัวนี้แหละพี่
อ่าตัวนี้เนาะเอาเหล็กเอาเหล็กฟอสเลยใช่ไหม
ครับ อืม
เอาแบบนี้นะ
แบบนี้เลย
โอเคน็อตเอาไหม
ถ้าว่าตัวนี้มัน ตัวนี้เมื่อกี้ว่าตัวนี้ใช่ไหม
อืม
ว่าไม่ใช่หรอก เอาเอาน็อตเอาอยู่ เอาน็อตด้วย
ไม่รู้ว่าเพื่อนวัดตรงไหนถ้าวัดถ้าวัดถ้าวัดตรงนี้มันก็พอๆสูสีละเก้า
ไม่ บางทีมัน มัน มัน มันใช้งานมันนะ มัน มันอาจจะสึกไง
มันก็ สึกเนาะ
ใช่ แต่ที่ผมดูอ่ะ มันเบนๆอย่างนี้แหละ ใหญ่
มันเป็นแบบนี้ก็อย่างนี้แหละ
ครับ
ขนาดไหน
ตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมนี่ นี่ของโกเบใช่ไหม
อ่าใช่แต่มันเป็นเหล็กหล่อ
อ๋อ
เลย
ราคาเท่ากันไหม
นะ
ราคา
ราคาเท่ากัน
อันนี้เหล็ก ฮะ
แต่นี่ดีกว่า
เหล็กฟอสเหรอ
แกไม่อยากขายหลายราคาแกก็เลย
อ่า ครับ เอาตัวนี้แหละ
กำลังเปลี่ยน
เอช เค สองร้อย
ก็ว่า เอส สามห้านั่นแหละนั่นแหละโกเวนั่นแหละ
โกเบแหละ ผมว่าโกเบแหละ มันมันเบนอย่างนี้แหละ
อย่างนั้นแหละ
อู้เหล็กนี้ดูรอบ้ามาด้วย
หล่อไม่สวย
เออ
เดี๋ยวเอาสวยๆให้
ไม่เป็นไร เอาไปเลย
แต่นี่เหล็กฟอสเกรดมันสูงแล้วเซียน
เอาสวยทำไมไปขุดดินอยู่แล้ว
มันไม่ได้ทำสี
เปลี่ยนตัวใหม่
<laughs>
พี่ไม่มีหลังใส่ให้ผมเหรอ พี่
น็อตห้าตัว
ใส่ใส่ลังให้ผมเลยเด้อ
ครับครับน็อตห้าตัว
เอาไปใส่รถเก๋งครับ
เอาน็อตเอาสลักเอาน็อตอ่ะ
น็อตน็อตใช้น็อตครับ
ตรงนี้แหละเหล็กฟอสดิบ
โอ้ดูรองเท้าเลย
อ๋อ
มือสองหรือเปล่าเนี่ย
มือสามมือสี่
มือสามมือสี่ยี่ห้ออะไร
หนังแท้ไม่รู้ ร้อยเดียวไหมนี่มัน
ซื้อที่ไหนป๋า
ตลาดหนองแปด
ตลาดนัด โอ
ใส่อย่างนี้แหละลุยน้ำลุยฝนได้
้ ลุยน้ำลุยฝนได้เลย
หมูถึงดึงเลย
นี่ครับฟัน เจ้ายักษ์เขียวของเราเปลี่ยนใหม่แล้ว
นี่แหละ นี่แหละแข็งแกร่งไม่ต้องกลัว สมัย
เอสเค สองร้อยเขาเรียกว่าเหล็กอะไรนะ
สมัย เหล็กฟอส
เหล็กฟอสมันหมายถึงอะไรเหล็กแบบไหน
โอ้ คุณภาพก็สูงกว่า
มันไม่ใช่เหล็กหล่อไม่เหมือนกัน
เหล็กหล่อนั่นแหละแต่มันเกรดมันสูงกว่าไง
อ๋อ
คุณภาพวัตถุดิบไอ้ส่วนผสมมันนะ
ครับ
ความแข็งความแกร่ง
คือตัวนี้เขาไม่มีทำสีมาใช่ไหม ใช่ปะ
ฟอสก็ไม่ทำสีก็โชว์ให้เห็นเนื้อ
อืม
เพราะต้นทุนมันก็มาสูงอยู่
นี่ นี่แหละน็อตมัน
เออนี่แหละ
ใส่เหงือกลงไหมล่ะ
ลง
เออนั่นแหละหกหุ่นหกหกหรือห้า
นี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
หกหุน
แจ๋วแจ๋ว ราคาก็เท่าๆกันใช่ไหมป๋า
ขายเท่ากัน
ขายเท่ากันเลย
จริงๆต้นทุนมาแพงกว่าลูกค้ากันเองกันเองกันเองนะไป
คุณภาพดีกว่า
ทนกว่า
ต้นทุนมาแพงกว่า
เบากว่า
เออแต่ผมว่ามันเบากว่าเหล็กหล่อนะ ฮะ
แต่มันแกร่งกว่าเยอะเอาไปใช้ดูจะรู้
เนี่ย จับรู้เลยว่ามันเบากว่านะ
ไม่บางทีเหล็กหล่อบางทีบางบางบางโรงงานมัน
ก็ผมซื้อไปแล้วได้ชุดหนึ่งอ่ะผมใช้ใช้อยู่กับฮิตาชิอยู่อ่ะ
ใช้ดี รับรองได้มันแกร่ง
อันนั้นตอนนั้นเอาไฟเอาฟันแหลมไปหรือเปล่าวะ
เออ ก็เหมือนก็เหมือนมีดเลยมีดเหล็กธรรมดากับเหล็กน้ำพี
อ่า
ความแข็งมันผิดกัน
เฮ้ยกล่องนี้ก็ได้ใส่หมดไหม
เนี่ยไอ้ส่วนผสมวัสดุ
ไม่หมดปะ
แบบนี้ ฮะอ้าวนี่ทำไม
สมัยก่อนมันแพง
เฮ้ยทำไมทำไมยาวแท้
ทำไมตัวนี้มันยาวอ่ะเออ
เอาไหมเอาไหม ยาวโพด
ห้านิ้วครึ่งเลย อ่ะ
ยาวเกิน ไม่น่าผิดนะ
อืม
เกตวิ่งมาอีก
มีเจ้าหนึ่งซื้อมาร์กเอกมาเลยแทนมาปุกี
เจดับเบิลยู
โกมาสูบรุ่นหนึ่งสมัยสามสี่ปีก่อนใส่แต่
บอก เจ้าไหนคนไหน
อ่า
ที่มาดซ้ายวันนั้นนะ
ไม่ไม่ บอกซื้อมาร์กเอกมาแต่แม่ง สับปุกีเอาของโบราณมาให้
โอเคครับ
แต่มันได้อย่างไอ้มุมมุมปุกีมันใหญ่
พี่ไปลองข้างในดิ
อะไรพุ่งได้ดี
ลองอยู่ข้างใน เอาใส่มาสองอัน
ใส่หลังรถเลย เซลิก้า จุกรู อู้ฝั่งนู้นมืดตึ๊บเลยโอ้โห
โอ้โหเสื้อผ้า
ใส่ยังไงหมดเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ไว้หลังบอกมั้ง
จ่ายเงินแป๊บครับ เดี๋ยวให้ครูเอ๋จ่ายเงินก่อน นี่คือการจ่ายเงินแบบใหม่ครับ เอากระดาษมาเปะกระจกงี้ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ จะเข้าระบบเองเลยครับ <laughs> เอาเจ้ายักษ์เขียวก็ได้ฟันใหม่แล้ว ฮะ เงินเข้ายัง
อืม
ถ้าเข้ามีเสียงเป็ดร้องเนาะแอบแอบ
น่ามามา
อ๋อไม่ใช่ปะ
อืม
เข้ายังครับ
ยังยัง
ยัง
อ่าเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
จ้ะโอเค
โอเค
thank you จะกลับแล้ว
อันนี้พระที่ใส่นี่
อืม
เป็นโอลิงใช่ไหม
โอลิง
ฮะ เป็นโอลิงบ่
เราเอาตลาดตตลาดพระเนี่ย ใส่สบาย
โอ
ร้านทองยังซื้อไป้ขายเลย
ตายเลย
มันใช้โอลิงแบ็คโฮ
สุดยอดเลยครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกห้า
หกสิบห้า อู้ใช่เหรอ อู้
เอ๊ะก็ทำงานมาสี่สิบกว่าปีแล้ว
ได้เงินเดือนแล้วดินี่
อืม
ได้เงินเดือนแล้ว
ได้แล้วได้เบี้ยแล้ว
ผมนึกว่าอายุแค่ห้าสิบห้า โอ้ไม่ธรรมดา
นั่นแหละ ยุบเพียงตัวเลข เนี่ยจะเรียกป๋าได้บอก
จัดสุดจัดไปกลับแล้วครับพี่
จ้ะโชคดี
สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวผม ส่งมาแล้ว ส่งมาเปลี่ยน กลับก่อนพี่สวัสดีครับผม ไปสุรินทร์ต่อ คืนนี้จะไปนอนอยู่สุรินทร์ครับ ไปงานแต่ง ตั้มครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม